ทุ่งนาวิวสวยระหว่างทางก่อนเข้าตัวเมืองคำเกิด จุดนี้วิวหลักล้านครับ เส้นทางท่องเที่ยว The Loop หรือเรียกกันว่า Laos Loop ครับ ข้าวออกรวงเหลืองทองครับ อีกบ่กี่มื้อก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ เป็นทุ่งนาอยู่กลางป่าภูเขาเลยครับพี่น้อง งามสองฟากทางเลย เมืองคำเกิดสวยงามสุดทางเลยครับ เป็นเส้นทาง เลาะตาม ภูเขาหินปูน ทุ่งนาก็งามวิวภูเขาก็งามครับ จากจุดนี้ไปฮอดตัวเมืองคำเกิดงามสุดทางเลยครับ เป็นทางอยู่ถึงภูเขาครับ ข้างใต้ก็มีทุ่งนาขั้นบันไดครับ โอ้บรรยากาศครับ จะเหนือคำบรรยายครับ งามแห้งพี่น้องบรรยากาศนะ อากาศก็เย็น วิวก็งาม ทุ่งนาขั้นบันได เอ๊ะวิวธรรมชาติบ้านเกิดพี่น้องคักขนาด แวะระหว่างทางครับนาเข้างามขนาดเลยครับพี่น้องก่อนฮอดโตเมืองคำเกิดประมาณสิบกว่าลัก เป็นทุ่งนาคล้ายๆนาคำบันไดครับ ตอนเช้าวันนี้มีหมอกทุกเช้าครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ เพิ่นปลูกทั้งข้าวแล้วก็ มันสำปะหลังครับ เป็น เป็นทุ่งนาขั้นบันไดครับ โอ้ยบรรยากาศงามแฮงพี่น้อง สอนวิว นี่คือธรรมชาติที่เมืองคำเกิดเมืองที่เต็มไปด้วย ป่าภูเขาหินปูนครับงามแห้งพี่น้อง เส้นทาง Laos loop ครับ งานบุญที่เมืองคำเกิด บุญทอดต้นที่เมืองคำเกิดครับ อ๋อคนมาเที่ยวงานบุญตั้งหลายไหม โอ้ งามแต่แพงแท้ <laughs> มาซื้อขนมมาซื้อยัง บรรยากาศงานบุญ วัด ดูกลางภูเขาเลยครับพี่น้อง อ้าถูกคนบางหลายไหม โอ
อ่ามาอีกแล้วการแสดงธรรมโมทนาสาธุบุญนำครอบครัวของแมว
้ งานประเพณีของชาวลาวครับบุญทอดต้นครับคนแน่นวัดเลยครับพี่น้องหลายแห่งคนมางานมื้อนี้นะ
แม่ออกวันคำต่อยอดปัจจัยมาอีกห้าหมื่นกีโมทนาสาธุบุญได้ไหมเด้อ
โอ้หลายแห่งพี่น้อง สบายด
เด้อสาธุสาธุ
ี อ้าพี่น้อง
จักโมงแล้วตอนนี้
พี่ลึกว่าคนหลายขนาดเลย
อ่าหมอขออนุโมทนาสาธุบุญนำ อ่าพระอาจารย์วิไลเนาะรักษาการวัดบ้านกอนจันทร์ต่อยอดปัจจัยมาอีกห้าแสนกีบเพื่อมาทาน อ่านำพาญาติโยมสร้างสาพัฒนาเจริญของคน
แต่แพงขนาดครับพี่น้อง
แม่ออก
เป็นตาแซ่บเนาะ
ใจมาอีกห้าหมื่นกีบสาธุ
โอ้พี่น้อง
สามพัน
สาวงามตำบักหุ่งครับ
แม่
เอาเต็มทางเลย ถึงแล้วครับ เมืองคำเกิดครับ แวะเติมน้ำมันก่อนเข้าที่พัก ปั๊มน้ำมันที่เมืองคำเกิด ปั๊มน้ำมันวิวสวยครับที่เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซอยู่หน้าภูเขาเลยครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศในการเดินทางพี่น้องธรรมชาติสวยงามตลอดเส้นทางเลยครับพี่น้องจากเมืองคูนคำสู่เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซครับ เติมน้ำมันที่ปั๊มปตทก่อนเข้าตัวเมืองคำเกิดประมาณสามกิโลเมตรเต็มถังอยู่ที่ห้าสิบหกพันกีบได้ประมาณสองลิตรกว่าๆครับ มื้อนี้พักอยู่บ่อนนี้ครับเฮือนพักผาสุขครับ มันเงียบแต่ก็ส่วนตัวดีครับ ราคาห้องแอร์ธรรมดาอยู่ที่ แสนเจ็ดหมื่นกีบส่วนเตียงคู่อยู่ที่ ห้องละสองแสนสองหมื่นกีบ เดี๋ยวมาชมห้องพักราคาสองแสนสองหมื่นกีบเตียงคู่ห้องแอร์ครับ เงียบสงบดีแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำผมเคยมานอนเทื่อหนึ่งครับพี่น้องโรงแรมนี่เห็นนะ นี่ครับแอร์ก็มีพัดลมก็มีครับ นี่ ห้องโอเคเลยครับ มันเป็นห้องใหม่ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย เฮือนพักผาสุก ข้อดีดีครับ มันจะมีระเบียงชมวิวภูเขาพร้อมพี่น้อง อยู่บ่ไกลจากเฮือนพักมันมีร้านอาหารชมทุ่งพร้อมพี่น้องครับเป็นคาเฟ่ริมทุ่งนานะเพราะว่าจุดนี้นี่วิวมันงามครับ นาข้าวกำลังสวยงามเลยครับ เฮือนพักติดภูเขาครับ ชมวิวทุ่งนางามอีหลีครับ นี่คือที่พักวิวหลักล้านครับ เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเฮือนพักผาสุกทริปนี้ขับรถเพลินมาจนฮอดด่านสากลน้ำพาวเลยพี่น้อง ที่ด่านน้ำพาวมันจะมีตาดอยู่ริมทางธรรมชาติบนนี้ให้เที่ยวชมพร้อมผู้คนกลับมาใช้ชีวิตอาบน้ำตามลำธารธรรมชาติบนนี้พี่น้องครับ อากาศเย็นมากเลยพี่น้องเป็นชายแดนระหว่างลาวกับเวียดนามที่เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศธรรมชาติ ด่านน้ำพาว ที่เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซครับพี่น้องครับ บ้านบนเขาครับ หมู่บ้านม้ง บ้านทงแปเมืองคำเกิด ก่อนมืดซุ้มครับ เดินทางกลับจากด่านสากลน้ำพาวกำลังจะลงเขาครับ หมู่บ้านนี้มีวิวทิวทัศน์สวยงามครับพี่น้อง ทุ่งนากับกว้างแล้วก็อยู่กลางป่าเขาเลยครับ ตลาดชุมชนกำลังจะปิด ค่ำคืนนี้ครับที่หมู่บ้านลาวสูงครับ ปลายฝนต้นหนาวหมู่บ้านนี้วิวงามอีหลีครับ โอ้แข็งแรงเนาะจักปีแล้ว จักปีแล้วให้ไปส่งบ่
หกเจ็ดสิบปีนี่ล่ะ
ป้าแข็งแรงหน่อยแม่ไม่ใหญ่แบกพื้นกลับมาเฮือนพี่น้อง ก่อนฝนมาครับ ที่หมู่บ้านชนบท โอ้หอมขนาดเลยครับพี่น้องปิ้งแบ้ร้านเด็ดเมนูแก้หนาวที่ลักซาวครับพี่น้อง มากินข้าวแลงร้านปิ้งแบ้ที่บ้านห้วยแก้วเมืองคำเกิดครับ ร้านแซ่บร้านเด็ดที่สุดครับที่เมืองคำเกิดพี่น้อง ลูกค้าเต็มร้านเลยในร้านนี้ขนาดนี้กินไปน้ำฟังเพลงมานำไปร้านกินดื่ม มีทั้งพวกปิ้งแบ้อบแบ้ก้อยแบ้แล้วก็เลือดแปลงแบ้ครับเป็น signature สูตรเด็ดครับพี่น้องกินหอมขนาดเลยครับ เด็ดเลยครับซี่โครงมันครับพี่น้อง ปิ้งแบ้ครับ เด็ดเลยแล้วก็เลือดแปลงแบ้ครับ ของแซ่บของเด็ดเมนูแก้หนาวครับ ร้านปิ้งแบะที่ร้านห้วยแก้วนี่แซ่บสุดที่ Muang Kham kerd ครับพี่น้อง เลือดแปลงแบ้ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ทีเด็ดเลย ข้าวเดียวมด เป็นแจ่วแจ่วขมครับพี่น้องแจ่วเพี้ย สบายดี ยามเช้าหมู่บ้านม้งระหว่างทางที่เมืองคำเกิดครับ อากาศเย็นครับ เป็นหมู่บ้านอยู่ติดภูเขาแล้วก็ยามเช้ามีหมอกหลายๆครับ โอ้ น้ำมัน แม่ค้านี่ขายจั่งใดน้ำมันนะ สามสิบพันกีบเนาะ อ๋อ โดย